สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับต้อนรับเข้าสู่คิดไซด์โค้งเชียร์ทีมชาติไทยครับถึงแม้ว่าผลงานอาจจะไม่ดีแต่เราก็ต้องมาสรุปกันหน่อยนะครับติเพื่อก่อนและที่สำคัญครับก็กลับมาเหลียวมองตัวเองด้วยว่าวันนี้เนี่ยเราหยุดพัฒนาหรือว่าชาติคู่แข่งเขาพัฒนาขึ้นมากกว่าเดิมหรือแม้แต่เราเอง drop ลงไปด้วยอันนี้คือสิ่งสำคัญที่มันเป็นบทเรียนและก็เป็นกระจกสะท้อนครับกลับมาที่ผู้บริหารของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนิ่งเฉยไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าวันนี้วาทกรรมที่เคยพูดไว้ครับว่าอยากจะก้าวข้ามอาเซียนมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงและมันย้อนกลับมาทำร้ายตัวของเราเองครับจุดสำคัญเลยก็คือในชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้ถึงแม้ว่าเราอาจจะมองเป็นเพียงแค่ทัวร์นาเมนต์เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนไปเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกแต่เราก็เห็นกันอยู่แล้วล่ะครับว่าถ้าเราจะไปให้ไกลกว่านี้เราต้องดีในอาเซียนคือวิธีการเล่นและทรงของฟุตบอลมันต้องสามารถกดคู่แข่งได้ในบางช่วงเวลาหรือมีความสม่ำเสมอในเกมที่มากขึ้นผมสรุปปัญหาจากเกมต่างๆมาเยอะนะครับแล้วอาจจะพูดถึงเรื่องเดิมๆบางทีเนี่ยก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยเราไปติการทำงานของซาบาดอร์ไบโรกาเซียมากเกินไปหรือเปล่าแต่สุดท้ายนะครับผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าการเปลี่ยนโค้ชอาจจะไม่ใช่คำตอบแต่ซาบาดอร์เหลือเวลาไม่มากเหมือนกันในการที่จะต้องแก้ตัวในทัวร์นาเมนต์อีกหนึ่งรายการนั่นก็คือชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับว่ากระบวนการหลังจากนี้เนี่ยมันต้องกลับมาทำอะไรกันบ้างเพื่อช่วย support ทั้งนักเตะแล้วก็ทีมงานสตาฟเดี๋ยวกลับมาคุยกันแบบละเอียดเลยนะครับก็ติดตามกันได้กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซด์โค้งแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์มาเห็นคอนเทนต์ของเราอย่าลืมนะครับใครเป็นสมาชิกใหม่เพิ่งจะเปิดมาเจอช่องของเรากด sub ไว้เลยนะครับมาร่วมเป็น 300,000 Subscribe ไปพร้อมกับผมในช่วงเวลา 3 ปีที่กำลังจะครบในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้าก็อย่าลืมนะครับเพราะว่าช้างศึกเล่นไม่เลิกเราก็จะไม่เลิกเชียร์ทีมไทยครับส่งท้ายทัวร์นาเมนต์ในรายการชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีเป็นนัดชิงอันดับ 3 ก็ว่ากันตามตรงนะครับไม่มีทีมไหนอยากได้หรอกครับแต่ว่ามันหล่นมาแล้วนะครับก็ต้องเจอกับเวียดนามอีกต่างหากซึ่งเป็นคู่แข่งของทีมไทยที่ว่ากันว่าจริงๆควรจะเจอในรอบชิงแต่สุดท้ายนะครับก็หล่นรถทัวร์ครับลงมาเจอกันในรอบนี้ต่างฝ่ายต่างอยากจะล้มกันเกมนี้ซาบาดอร์ไบโรกาเซียกุนซือชาวสเปนในวัย 28 ปีของทีม U19 ก็ยังจัดตัวแบบเน้นอยู่นะครับโดยมีการ rotation บางตำแหน่งปกติก็สลับกันเล่นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในทุกๆแดนยังมีแกนหลักยืนปักหลักกันอยู่ครบเลย11ตัวจริงกับให้โอกาสชมพัฒน์บุญเลิศลงมาเฝ้าเสาเป็นเกมที่2ของเจ้าตัวแผงหลังก็มีกสิดิตกาลสินลงจับคู่เซนเตอร์กับทีกวินจันศรี ที่ยืนเป็นแกนแบ็คขวาซ้ายนะครับบุครีเหลมดีกับธวัชชัยอินประโคนเหมือนเดิมแดนกลางธนวัฒน์สายเพชรกลับมายืนชุดตัวจริงร่วมกับสิทธาบุญล่าและค้าคณะคำยกแดนหน้าครับก็เลือกเอาสงครามสมุทรน้ำพึ่งอยู่ทางขวาพันธมิตรประพันธ์ทางซ้ายและก่อนหน้าตัวเป้าให้โอกาสภานุพงษ์วงพิลาออกสตาร์ทครับรูปเกมก็แตกต่างจากนัดที่ผ่านๆมาคือทั้ง2ทีมยังทันกันอยู่แล้วก็สูสีกันเหมือนเดิมแต่ว่าทั้งสองฝั่งไม่มีความกดดันแล้วครับเรื่องของการเข้ารอบตกรอบก็คือไม่ต้องกลัวการเสียประตูมากเท่าเกมก่อนที่เจอกันรูปเกมเป็นธรรมชาติมากขึ้นเปิดใส่กันมากขึ้นและทีมไทยพอชิงออกนำได้ก่อนจากสิทธาก็ยิ่งทำให้เวียดนามต้องเปิดเกมใส่พื้นที่ของทีมไทยมีมากขึ้นและเมื่อแดนกลางมันเปิดเนี่ยเกมรุกของเราก็สามารถที่จะต่อบอลไปได้แต่มันก็ยังมีปัญหาคือบอลมักจะไปตายตรงริมเส้นรูปแบบการเข้าทำก็มีแต่ลูกครอสด้านข้างเป็นหลักนะครับซึ่งเป็นปัญหาที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้ในบางเกมด้วยเมื่อเราเข้าทำเขาไม่ได้ครับและก็ยังนำอยู่แค่ประตูเดียวเวียดนามก็พร้อมจะกลับมาเสมออาศัยบอลครับเข้าทำเร็วของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งก็ใช้บอลยาวข้ามแผงหลังของเราไปที่กองหน้าวิ่งสอดไปยิงตีเสมอ 1-1 หลังจากนั้นเนี่ยเกมกลับมาตึงทันทีเลยครับเวียดนามก็กลับมามีสมาธิในเกมรับส่วนไทยพยายามเซตบอลแบบรัดกุมจนขึ้นหน้าไม่ได้จบเกมต้องดวลจุดโทษตัดสินกันเราแพ้ไป 3-5 ตรงนี้ต้องยอมรับนะครับว่าความช้ำใจจากการพ่ายแพ้2นัดติดในรอบ3วันมันก็เกิดขึ้นแล้วและปิดฉากทัวร์นาเมนต์ด้วยการจบอันดับ4ว่ากันตามตรงนะครับถ้าบอกเรื่องของอันดับในการเข้ารอบรองเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นเป้าหมายอย่างที่ซาบาดอร์ไบโรกาเซียบอกอยู่แล้วนะครับว่าเป้าหมายคือต้องการเข้ารอบรองถ้าลุ้นแชมป์ได้ก็จะเอาแต่ที่มันน่าผิดหวังก็คือการเล่นที่ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานจากสิ่งที่แฟนบอลและผมเองก็คาดหวังจากซาบาดอร์ไบโรกาเซียตลอด17ครั้งนะครับตั้งแต่มีรายการนี้มาไทยเราเป็นแชมป์5สมัยเทียบเท่ากับทางออสเตรเลียที่จะมาร่วมแจมการแข่งขันในบางปีแล้วก็เป็นรองแชมป์2ครั้งจบอันดับ3 3ครั้งตกรอบแบ่งกลุ่ม3ครั้งและก็ไม่ได้เข้าแข่งขัน1ครั้งส่วนอันดับ4ในครั้งนี้ก็ถือเป็นครั้งที่3ส่วนรอบชิงชนะเลิศนะครับที่จบลงไปเนี่ยแชมป์ตกเป็นของมาเลเซียนะครับเอาชนะสปป.ลาวไปได้ก็แก้ตัวหลังจากเคยแพ้ลาวในรอบแบ่งกลุ่มนะสุดท้ายไป 0-1 ก็กลับมาชนะ 2-0 นะครับคว้าแชมป์สมัยที่2เป็นแชมป์อาเซียนในรุ่น U19 ทีมล่าสุดประเด็นที่ผมให้ความสนใจมากกับผลการแข่งขันในรายการนี้นั่นคือสภาพความพร้อมของทีมรูปแบบการเล่นโดยรวมที่พูดไปแล้วนะครับว่ามันผิดหวังยังไงบ้างในเกมที่ผ่านๆมาถ้าเกิดเทียบกับการเป็นทีมที่ได้อิสระในการทำทีมต่อเนื่องที่สุดในยุคนี้ของสมาคมชุดนี้เพราะว่าซาบาดอร์ไบโรกาเซียเนี่ยเริ่มคุมเด็กในรุ่นนี้เป็นเวลา5ปีแล้วนะครับตั้งแต่เป็นช่วงเตรียมตัวรุ่น U14 และก็เริ่มแข่งขันทัวร์นาเมนต์จริงจังในช่วง U16 ก่อนที่จะได้เลื่อนขึ้นมาคุมทีมชุด U19 ตามรุ่นอายุของนักเตะเพราะว่าเขาคุ้นเคยกันมาและเขาเองเนี่ยก็ยกนักเตะชุดเดิมขึ้นมาเกือบครึ่งทีมผลงานของซาบ้าในรุ่นนี้ในทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาคือเป็นรองแชมป์ชิงแชมป์อาเซียน U15 ในปี 2019 และก็ตกรอบคัดเลือกชิงแชมป์เอเชีย U16 ในปีเดียวกันก่อนจะมาจบอันดับ 4 ในชิงแชมป์อาเซียน U19 ล่าสุดและก็ถ้าเกิดนับไปก่อนหน้านี้นะครับในรายการ U23 ชิงแชมป์อาเซียนที่เป็นรองแชมป์เนี่ยก็ใช้เด็กชุดนี้ประมาณ 80% ทัวร์นาเมนต์สุดท้ายครับที่จะเป็นตัวชี้วัดผลงานแบบไม่มีข้อแก้ตัวก็คือชิงแชมป์เอเชียหรือที่ปรับชื่อมาเป็นเอเชียนคัพ U20 นะครับซึ่งทีมงานของซาบ้าและสมาคมเนี่ยตั้งเป้าจะติด1ใน4ทีมสุดท้ายไปลุยบอลโลก U20 เลยนะครับโอ้โหหวังจะไปบอลโลกแต่ผลงานตอนนี้เนี่ยลำบากเหลือเกินซึ่งถ้าเกิดว่าทำได้มันถือว่าเป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จมากๆเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเอาจริงๆสมัยของโค้ชระที่เราคิดว่าใกล้จะไปบอลโลกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือตกรอบ8ทีมที่แพ้กับกาตาร์เกือบชนะในเวลาอยู่แล้วโดนตีเสมอแล้วไปแพ้ในช่วงต่อเวลาตอนนั้นโค้ชระนะครับชุดปี 2018 ผลงานก็ถือว่าน่าพอใจชุดนั้นเนี่ยก็คือแกนหลักใน U23 ที่เพิ่งจบไปล่าสุดเนี่ยนะครับที่โค้ชโย่งทำตอนไปอุซเบกิสถานนั่นแหละครับตอนนั้นถือว่าเราเนี่ยผลงานไม่ดีในอาเซียนเหมือนกันจบอันดับที่4แต่ว่ารอบสุดท้ายในชิงแชมป์เอเชียเนี่ยนะครับก็ถือว่าผู้เล่นตัวหลักหลายๆคนกลับมาช่วยทีมเป็นคนละชุดกับชิงแชมป์อาเซียนทีมใหญ่ไทยลีกก็ปล่อยนักเตะมาช่วยก็ทำให้ผลงานดีมีลุ้นในระดับเอเชียแต่เทียบกับชุดนี้ของซาบาดอร์ปัญหาคือถ้าเกิดเด็กที่ร่วมงานกันบางต่อเนื่องรวมถึงโค้ชยังทำได้แค่นี้คงต้องไปรื้อระบบกันตั้งแต่กระบวนการในการคัดสรรนักเตะมาติดทีมชาติเลยนะครับซึ่งผมไม่เชื่อว่าในเด็กรุ่นนี้เราไม่มีทรัพยากรใครติดตามบอลเด็กมาอย่างต่อเนื่องก็รู้ผมคุยกับโค้ชฟุตบอลเด็กหลายคนเขาก็บอกว่ามีเด็กมากมายนะครับในรุ่นนี้ที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาฉะนั้นโค้ชชาวสเปนในวัย 28 ปีก็ต้องกล้าเปลี่ยนบางคนที่ไม่ตอบโจทย์กลยุทธ์และวิธีการของเขารวมถึงคอนเซ็ปต์และก็ปรัชญาการเล่นถ้าวันนี้มัน 5 ปีแล้วยังเห็นการเล่นร่วมกันทำชิ่งเคลื่อนที่แบบเป็นทีมเข้าขารู้ใจไม่ได้ซาบ้าก็ต้องกล้าปรับแผนให้เข้ากับผู้เล่นที่มีในมือด้วยเพื่อหาจุดกึ่งกลางในทีมไม่งั้นเนี่ยมันก็จะถกเถียงกันอยู่แบบนี้แหละครับเวลาบอลแพ้ว่าเด็กไม่ตอบโจทย์แท็กติกโค้ชแฟนคลับโค้ชก็บอกแบบนี้ทั้งที่โค้ชเองเนี่ยเลือกเด็กมาเองหรือโค้ชมือไม่ถึงซึ่งเวลาที่เหลือหลังจากนี้กุนซือหนุ่มจากแดนกระทิงดุก็ต้องแสดงศักยภาพออกมาในการเตรียมทีมหลังจากนี้แต่ก่อนจะไปฝันถึงตรงนั้นเนี่ยนะครับเราต้องมีการผ่านการคัดเลือกก่อนครับในชิงแชมป์เอเชียถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่มีโอมานเป็นเจ้าภาพร่วมกับอีก2ทีมอย่างอัฟกานิสถานและก็ฟิลิปปินส์ถ้าวัดกันตามมาตรฐานนะครับในรายการนี้นับตั้งแต่ปี 2000 เป็นต้นมาเราเนี่ยผ่านไปเล่นรอบสุดท้ายถึง 14 สมัยรวดเพิ่งจะมาพลาดตกรอบคัดเลือกในครั้งล่าสุดเมื่อปี 2019 นี้เองส่วนทีมอื่นๆในกลุ่มมีโอมานเจ้าภาพกลุ่มเคยเข้ารอบแค่ 2 ครั้งตลอดช่วงเวลาเดียวกันโดยพวกเขาเนี่ยเข้ารอบในปี 2000 และก็ปี 2014 ส่วนอัฟกานิสถานเนี่ยเคยเข้ารอบครั้งสุดท้ายปี 1978 และก็ฟิลิปปินส์เคยเข้ารอบสุดท้ายล่าสุดเนี่ยนะครับในปี 1975 นู่นเอาจริงครับพวกเขาไม่เคยเข้ารอบมาเกิน 40 ปีแล้วและก็ไม่อยู่ในมาตรฐานที่เหนือกว่าไทยดังนั้นในกลุ่มนี้ครับโจทย์ของไทยมีแค่การเตรียมตัวเล่นในประเทศโอมานที่เด็กอาจจะยังไม่คุ้นเคยที่เหลือก็คือการเตรียมตัวปรับแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองโดยเฉพาะเรื่องแท็กติกวิธีการเข้าทำสร้างโอกาสที่ยังมีน้อยและแผน2รองรับเมื่อคู่แข่งวางแผนมาปิดตายแข้งตัวสำคัญซาวาดอร์ก็ต้องสามารถใช้แผนอื่นได้ไม่ใช่เพียงแค่ให้นักเตะเล่นแบบดวล1ต่อ1ใช้ individual อย่างเดียวเพียงเท่านั้นเพื่อที่เราจะได้พร้อมสำหรับการคัดเลือกทั้ง3นัดในเดือนกันยายนนะครับเพื่อติดทีมเป็นอันดับ1ของกลุ่มหรือว่าอย่างแย่สุดคืออันดับ2ที่ดีที่สุดที่เอา5จาก10กลุ่มเข้ารอบคือตัดครึ่งๆดังนั้นลูกได้เสียก็สำคัญนะครับในการยิงเพื่อไปวัดกับสายอื่นซึ่งเราเองจะได้ตัดสินผลงานของทีมงานชุดนี้แบบจริงๆจังๆในการแข่งขันหลังจากนี้อย่าลืมติดตามดูกันนะครับถึงแม้ผลงานจะไม่ดีแต่ยังไงมันก็คือทีมชาติไทยทิ้งท้ายกันด้วยเรื่องของทีม U17 กันสักหน่อยครับรูปรายการทัวร์นาเมนต์เหมือนรุ่น U19 ปีเลยก็คือจะเล่นในรอบคัดเลือกชิงแชมป์เอเชียเหมือนกันเดือนตุลาคมเพื่อหาทีมไปแข่งขันรอบสุดท้ายปีหน้าส่วนการเตรียมตัวเตรียมทีมนะครับรายการสำคัญก็มีชิงแชมป์อาเซียน U16 รออยู่แล้วโดยจะแข่งกันที่อินโดนีเซียเหมือนเดิม U16 ของไทยอยู่ในกลุ่มที่มีติมอร์ลาวและก็กัมพูชาในทัวร์นาเมนต์นี้ครับจะมีออสเตรเลียมาแจมด้วยเอาเป็นว่าทีมชุดนี้นะครับยังไม่เคยมีรายการแข่งและน่าจะรวมตัวกันไม่ถึง5ครั้งด้วยซ้ำไปก็คุมทีมโดยโค้ชโมพิภพอ่อนโมนะครับเอาเป็นว่าเรามารอดูตัวผู้เล่นดูวิธีการที่ทีมงานทีมชาติชุดเดิมที่ทำเยาวชนกับซาวาดอร์นี่แหละครับเป็นคนดูแลจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพยายามหาโอกาสไปดูด้วยนะครับในการฝึกซ้อมอยากเห็นเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณภาพของเด็กไทยที่บอกว่าเป็นปัญหาเนี่ยเด็กร่างกายไม่ดีไม่ฟิตไม่มีกล้ามเนื้อนู่นนี่นั่นพูดกันเยอะแยะเหลือเกินในโซเชียลมีเดียเนี่ยได้ไปดูกันไหมเดี๋ยวผมจะไปดูมานะครับว่าสุดท้ายเนี่ยมันเป็นปัญหาที่อะไรแท็กติกและวิธีการจริงหรือเปล่าไปนั่งดูซ้อมขอเพียงแค่ได้ดูจริงจังเนี่ยเราจะเห็นถึงปัญหานะครับไม่ใช่อยู่หน้าคีย์บอร์ดแล้วพิมพ์อะไรสั่วๆไปวันๆหนึ่งและสุดท้ายพอผลงานมันไม่เป็นดั่งที่คุณหวังคุณก็เลือกที่จะเงียบ ไม่พูดถึงเรื่องนี้ผมจำได้นะครับตอนเคสของ AFC Champions League เรื่องของการปรับปฏิทินจาก AFC ก็มีการเอาผมไปต่อว่าอย่าให้พูดเลยครับว่ากลุ่มไหนผมก็อ่านหมดทุกอย่างนะครับแล้วผมก็บอกว่ารอเวลาอย่างเดียวแล้วเป็นยังไงล่ะครับพอมีปัญหาบริหารจัดการโปรแกรมวันนี้โควต้า ACL 2 สโมสรที่เสียสิทธิ์เขาก็เดินหน้าฟ้องร้องกันก็เงียบไม่เห็นนำเสนอข่าวกันเลยผมถึงบอกนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยความคิดของทุกๆคนเนี่ยผมว่าแต่ละคนมีตรรกะที่มันอาจจะถูกผิดเนี่ยผมไม่รู้แต่ผมคิดว่าทุกคนมีความคิดและมีสิทธิ์ในการนำเสนอในโซเชียลมีเดียแต่ไม่ใช่ว่า ใครนำเสนอไม่ตรงกับคุณ คุณก็ลากเขาไปด่า เพียงแค่คุณมีช่องทางช่องทางหนึ่ง ผมสื่อสารชัดเจนนะครับ อย่าให้ผมพูดชื่อกลุ่มแล้วกัน เพราะว่าผมไม่ได้มีปัญหา และผมก็ตามดูตามเห็นทุกอย่าง เอาเป็นว่าเราอยู่ด้วยกันแบบสันติวิธี ถ้าไม่ชอบอยู่เฉยๆ ก็เลือกนะครับที่จะไม่ต้องเสพคอนเทนต์ผมก็ได้ แต่ที่ผมพูดเนี่ยผมหวังดีกับทีมชาติไทย ผมไม่ได้อคติกับใคร และผมยังตามเชียร์อยู่ตลอด และอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง คุณไม่อยากเชียร์ฟุตบอลแบบมีรอยยิ้ม ในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งบ้างเหรอครับ มันแน่นอนแหละครับ เอาปัญหาพูดกันเพื่อวันหนึ่งมันจะได้เกิดการแก้ไข แต่ถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ ฟังไม่ได้ เพียงแค่คุณเชียร์ใครคนใดคนหนึ่ง มันไปต่อไม่ได้แล้วครับ มันต้องเชียร์ภาพรวม เพราะว่าทีมชาติไทยนะครับ คือสิ่งที่พวกเรานั้นคาดหวังว่าวันหนึ่งมันจะมีโครงสร้างที่แข็งแรงจากเยาวชนเพื่อต่อยอดไปถึงทีมชาติชุดใหญ่ได้จริงๆ เยาวชนโลกไปง่ายกว่าฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายของทีมชาติชุดใหญ่ ผมยืนยัน และทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับ เชียร์ช้างศึกกันต่อ เพราะว่าช้างศึกเล่นไม่เลิก เราก็จะไม่เลิกเชียร์ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ในช่องของคิดไซด์โค้งมาร่วมเป็น 300,000 Subscribe ไปพร้อมๆกับผมแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์ทุกคอนเทนต์ที่เห็นกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ